สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์สุดหรูที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในไทย รุ่นที่ครองใจทั้งครอบครัวและสายลุยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Toyota Fortuner รถที่หลายคนมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิฐาน ความปลอดภัยและพละกำลังที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสความรู้สึกแบบเต็มอารมณ์ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานจริงและสมรรถนะในการขับขี่บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา SUV ระดับพรีเมียมห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เริ่มต้นด้วยดีไซน์ภายนอกของ Toyota Fortuner ที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนความแข็งแกร่งผสานความหรูหราอย่างลงตัว เส้นสายตัวรถมีความเฉียบคมไฟหน้าเลดดีไซน์สปอร์ตที่ให้ความโดดเด่นในทุกสภาพแสง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติและดูภูมิฐานขึ้น บริเวณด้านข้างยังเน้นความลื่นไหลของเส้นโค้งทำให้ Fortuner มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความบึกบึนและทำให้ภาพรวมของรถดูดุดันยิ่งขึ้น เมื่อมองจากด้านหลังไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบคมช่วยเพิ่มบุคลิกของรถได้ดีมาก ทุกมุมของ Fortuner ถูกคิดอย่างพิถีพิถันเพื่อให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ต่างจังหวัด เข้าสู่ห้องโดยสารกันบ้างภายในของ Fortuner ถือเป็นอีกจุดที่ทำให้หลายคนหลงรัก การตกแต่งภายในเน้นความหรูแบบพรีเมียม เบาะหนังคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความนุ่มสบายและความทนทาน คอนโซลกลางออกแบบอย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย พร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำได้อย่างไร้รอยต่อ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังช่วยให้ทุกที่นั่งรู้สึกเย็นสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกลก็ตาม พื้นที่โดยสารภายในกว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คน เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ในการเดินทาง แถวที่ สอง สามารถพับปรับได้หลากหลายรูปแบบ ส่วนแถวที่ สาม ก็ใช้งานได้จริงไม่ได้แคบจนเกินไปเหมือน SUV หลายรุ่นทำให้ Fortuner เป็นรถที่ตอบโจทย์ทางด้านการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ ด้านเทคโนโลยี Toyota Fortuner มาพร้อมฟีเจอร์ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยขั้นสูง หน้าจอมิดบอกข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด กล้องมองรอบคันทำให้การจอดรถหรือขับในที่แคบเป็นเรื่องง่าย ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ช่วยเพิ่มความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถหน้า ระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมรถเมื่อเกิดความไม่มั่นคง ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกปลอดภัยในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีเสริมสำหรับสายลุย เช่นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำงานอย่างชาญฉลาด ทำให้ Fortuner สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาถนนลูกรัง หรือสภาพถนนที่ท้าทายแค่ไหนก็ตาม มาถึงด้านสมรรถนะกันบ้าง Toyota Fortuner ขึ้นชื่อเรื่องการขับขี่ที่ทรงพลัง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้แรงบิดสูง ทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้เหมาะทั้งการขับในเมืองและเส้นทางไกล ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำทำให้ผู้ขับรู้สึกควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกจังหวะ เสียงภายในห้องโดยสารถือว่าเก็บได้ดีมาก ลดเสียงลมและเสียงถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง สำหรับคนที่ต้องการรถที่ทั้งแรง ประหยัดน้ำมันและทนทาน Fortuner ก็ยังตอบโจทย์เช่นเคยเพราะขึ้นชื่อเรื่องความอึดและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงจนเกินไป ด้านการใช้งานจริง Fortuner ถือว่าครบเครื่องทั้งพื้นที่สัมภาระที่กว้างการพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของทำได้ง่าย เหมาะกับทั้งการเดินทางไกลการขนของและการใช้ชีวิตประจำวันระบบต่างๆ ภายในรถใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนทำให้แม้ผู้ที่ไม่เคยใช้รถ SUV มาก่อนก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner คือหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์คนไทยมากที่สุด ทั้งดีไซน์ที่ดูภูมิฐานภายในกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบทุกด้านทั้งความหรูความคุ้มค่าและความทนทานรถรุ่นนี้คือหนึ่งในทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริง ๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า